สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูโออีกแล้วนะคะวันนี้น้องมิ้นเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ แบบว่าอากาศดีเลยทีเดียว นะคะ วันนี้เนี่ยครูโอก็จะเอานิทานสนุกๆนะคะ มาให้น้องมิ้นได้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ น้องมิ้นอยากรู้หรือยังคะว่านิทานเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องว่าอะไร แต่ว่าถ้าน้องมิ้นนะคะอยากฟังเนี่ยครูโออยากให้น้องมิ้นช่วยครูโอเปิดนิทานเปิดหนังสือนิทานไปพร้อมกับครูนะคะมาช่วยกันเปิดเนาะ วันนี้นะคะ ก็จะมี นิทานนะคะชื่อเรื่องว่าหนูแปรงฟันทุกวัน หนูแปรงฟันทุกวันน้องมิ้นเห็นอะไรบ้างคะ แปรงสีฟันถูกต้องค่ะดูนี่แปรงสีฟัน เห็นไหมคะแปรงสีฟันนี่แปรงสีฟัน นะคะแล้วนี่คืออะไร ก๊อกน้ำใช่แล้วค่ะคือก๊อกน้ำ นะคะคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นชุดเสริมสร้าง ทักษะชีวิตและทักษะทางด้านสังคมค่ะ ช่วยกันช่วยครูเปิดหน่อย ขอบคุณค่ะ ดูนะคะนี่เห็นอะไรคะเป็นรูป กลางวันแล้วนี่เป็น กลางคืนใช่ไหมคะ ตื่นนอนตอนเช้า ตื่นนอนตอนเช้าเห็นพระอาทิตย์ไหมคะพระอาทิตย์ หนูก็แปรงฟัน หนูก็แปรงฟัน ก่อนนอนหนูก็แปรงฟันก่อนนอนเห็นอะไรคะ พระจันทร์พระจันทร์ก่อนนอนแล้วก็ต้องแปรงฟันใช่ไหมคะ ช่วยครูเปิดก่อน แม่บอกว่าทุกคนต้องแปรงฟันแม่ก็แปรงฟัน คุณพ่อก็แปรงฟัน พี่ก็แปรงฟันทุกคนแปรงฟันกันหมดเลย คุณครูก็แปรงฟันเพื่อนเพื่อนก็แปรงฟัน ทุกคนแปรงฟันกันหมดเลย ช่วยครูเปิดหน่อย มาดูหน้าต่อไป เอ๊ะเห็นอะไรดอกไม้อะไรเนี่ยคะวิ้งวิ้งใช่ไหมคะการแปรงฟันทำให้ฟันสะอาดปากหอมใครๆก็อยากเล่นด้วยยีฟัน ยีปากวิ้งวิ้งเลยถ้าเราแปรงฟัน เวลาแปรงฟัน ผมจะเปิดฝาหลอดยาสีฟัน แล้วบีบยาสีฟันใส่แปรง นี่คือแปรงฟันนะคะ เห็นไหมคะ มียาสีฟัน แล้วก็แปรงสีฟัน เปิดฝาแบบนี้ แล้วก็บีบใส่แปรงสีฟัน เปิดน้ำใส่แก้ว เปิดน้ำใส่แก้ว บ้วนปากแล้ว ก็หยิบแปรงมาถูฟัน บ้วนปาก ดื่มน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็บ้วนปากแบบนี้ แล้วก็คายน้ำออก แล้วก็หยิบแปรงมาแปรงฟัน ต่อไป หนูถูฟันหน้าขึ้นแล้วลง 10 ครั้ง น้องมิ้นคะ มาช่วยกันนับดีกว่า ครบ 10 ครั้งหรือเปล่า ยีฟันเร็ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากค่ะ เปลี่ยนไปถูด้านในข้างขวา นับ 1 ถึง 10 ไหนด้านขวาคะ นี่ด้านขวา เปลี่ยนไปด้านใน เอาเข้าไปงี้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้เก่งมากค่ะ เปลี่ยนไปถูด้านในข้างซ้าย ไหนข้างซ้าย ด้านในข้างซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นั่นเองค่ะ แล้วก็ยกแก้วน้ำขึ้นมาอมน้ำ อมน้ำ แล้วบ้วนน้ำออกมา ตาเห็นรูปไหมคะ กินน้ำเข้าไป อมน้ำ แล้วก็บ้วนน้ำออกมาค่ะ ฟันสะอาดแล้ว ปากก็หอม น้องมีขยี้ฟัน แปรงฟันแล้ว ปากก็หอม แม่ชมว่าหนูเก่งที่แปรงฟันทุกวัน แปรงฟันทุกวัน ต่อไปหนูจะแปรงฟันทุกวัน น้องมิ้นคะ เราก็ต้องแปรงฟันทุกวันเพื่อทำไมคะ เพื่อทำไมคะ เพื่อให้ฟันขาวสะอาด กลิ่นปากหอมสดชื่นใช่ไหมคะ น้องมิ้นเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะ แจกแปรงสีฟันให้กับน้องมิ้นนะคะ แล้วเราก็มาแปรงฟันพร้อมๆกันเลย ยีฟันค่ะ ต้องทำไงคะ แปรงฟันด้านหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วข้างในด้านขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากค่ะสุดท้ายแล้วด้านซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นไงคะน้องมิ้นนิทานสนุกไหมคะ ต่อไปนะคะครูจะให้เราเนี่ยไปแปรงฟันกันจริงๆเลยเดี๋ยวครูจะให้พี่นะคะมาพาน้องมิ้นไปแปรงฟัน ค่ะ นางสาว Titima Thongsiri รหัส 011 การศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี นักศึกษาชั้นปีที่ 3 ค่ะ